สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ดิฉันอยู่ที่แพนดอร่าเขาใหญ่ที่มองไปข้างหลังดิฉันนั้นคือสกายวอล์กกระจกนะคะมีอุ้งมือรับไว้นะคะกลางเขาใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชมสูงมากอ่ะไม่รู้ว่ากี่เมตรอ่ะแต่อันนี้ดูสิดิฉันเห็นแล้วตื่นตะลึงไปหมดเลยแบบสถานที่ก็สวยอาหารก็อย่างกับเนรมิตมาจากสวรรค์เลยนี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยอันนี้คือซี่โครงหมูนะคะแพนดอร่าเป็น signature ลืมคำนี้ตลอดเลยเป็น signature ของที่นี่นะคะคุณผู้ชมนี่คุณแม่ ทิชชู่ต้องเตรียมไว้ก่อนเอาทิชชู่เตรียมไว้ก่อน ใช้มือเลยได้ไหมลูก <laughs> นี่ค่ะใช้มืออย่างนี้เลยค่ะ อร่อยมาก สถานที่สวยและอาหารยังอร่อยอีกอะคุณผู้ชม น้ำปลามีหอมน้ำปลา ซี่โครงหมู ทอดน้ำปลาคุณผู้ชมเดี๋ยวมีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะเนี่ย ที่สุด ที่สุดในปัตตภี ใช้มือเลยคนอื่นเขาใช้มีดใช่ไหมลูก <laughs> ใช้มือนะใช้มือเลยคุณผู้ชม หอมน้ำปลาพี่อร่อยมากหอมน้ำปลา แล้วก็ นี่ คุณผู้ชม มันฝรั่ง นี่จิ้มกับซอสเนี่ย อร่อยมาก แล้วก็เขามีผักสลัดแล้วมีน้ำจิ้มแจ่วแบบนี่จะต้อง insert เดี๋ยวคุณแม่จะมีกระเทียมเจียวด้วยคุณผู้ชม ขอใช้มือก็แล้วกันเอาแบบลูกตุ้งลูกตุ้งนี่แหละ จะจิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วให้คุณผู้ชมดู นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่ <laughs> ที่สุดโอ้โห ต้องบอกว่าสถานที่สวยอาหารอร่อยด้วย น้ำจิ้มแจ่วอร่อยมาก นี่คุณผู้ชมกินกับผักสลัดนี่เลย คุณผู้ชม น้ำจิ้มแจ่วอร่อยมาก หอมน้ำปลากรอบ แล้วไม่เหนียวด้วย ไม่เหนียวค่ะคุณผู้ชมไม่มีกลิ่นสาบหอม เนี่ย ที่สุด ก่อนที่คุณแม่จะกินอาหารคุณแม่จะต้องทานที่มันเป็น ดักจับไขมันเพราะว่าคุณแม่น้ำหนักเยอะ83กิโลแล้วก็กินตัวนี้มา20วันลดไป6กิโลอันนี้มันจะไปดักจับไขมันคุณผู้ชม เขาเรียก Slim Drink Fiber มันจะไปดักจับไขมันมันจะทำให้หลังจากกินอาหารแล้วมันจะไปช่วยเผาผลาญนะคะเพราะว่าคุณแม่กินเยอะตั้งแต่เช้ามานี่กินรอบที่3แล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา กินรอบที่3แล้วก็จะต้องมีตัวช่วย ส่งแก้วมาหน่อยค่ะคุณหมอบอกให้แม่ลดความอ้วนด่วนเพราะว่าหัวเข่าแม่เนี่ยเส้นเอ็นหมอนรองกระดูกมันขาดแล้วเส้นเอ็นหัวเข่ามันขาดแล้วแม่อ้วนแล้วมันไปทำให้หัวเข่าแม่ปวด เนี่ยคุณผู้ชมชงง่ายๆแบบนี้ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ชื่นใจมากเลยค่ะหวานหวานเปรี้ยวๆหอมๆไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะกินก่อนอาหารขอแก้วเปล่าแม่ใบหนึ่ง แก้วเปล่าไม่ต้องใส่อะไรอ่ะจะมาชง อร่อยมากคุณผู้ชมสถานที่สวยอาหารอร่อยด้วยที่สุดเลยคุณ ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณผู้ชมต้องมาให้ได้ ต้องมาให้ได้เลยค่ะอันนี้เขาเป็นน้ำร้อนเอามาให้นะเดี๋ยวแม่จะชงอันนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้จะเป็น เลมอนเบอร์รี่ เลมอน Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ต้องชงกับน้ำร้อนนะคะอันนี้เป็นน้ำร้อนนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ให้ดื่มระหว่างวันแต่ Slim Drink Fiber ให้ดื่มก่อนนอนค่ะคุณผู้ชมอันนี้ดื่มก่อนระหว่างวันนะคะคุณผู้ชมเอามาทางนี้ลูกแม่เอื้อมไปถึง นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่นี่นี่โอ้โห น่ากินฝุดฝุดน่ากินฝุดฝุดค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ค่ะ เห็นไหมคะ Slim Drink ไฟอันนี้เลมอนเบอร์รี่มันจะมีมะนาวมีชา มีตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่แบล็คเบอรี่ราสเบอรี่ค่ะกล่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเจ้าขามันจะมี10ซองซองหนึ่งจะมี15กรัมนะคะขาย500บาท500บาทไม่ขายคุณแม่ลดให้เหลือ200ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะมีอย.มีฮาลาลมีราคาอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมดื่มแบบนี้นะคะมันจะกินก่อนอาหารมันจะไปดักจับไขมันกินหลังอาหารมันจะไปช่วยการเผาผลาญนะคะหนู ลมแรงสดชื่นสบาย นี่ค่ะคุณผู้ชม <laughs> ลมแรงมากนะคะอันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาคือโกโก้ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่านี่ค่ะนี่นี่นี่ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะอันนี้ให้ดื่มก่อนนอนคุณผู้ชมเพราะว่า เพราะว่ามันจะมีคาโมไมล์มันจะมีวิตามิน1วิตามิน B6 นะคะมันจะทำให้เรานอนหลับสบายสารสกัดจากสมองเพชรสารสกัดจากโกจิเบอรี่ นี่ค่ะคุณแม่ชอบกินเย็นๆคุณแม่ก็จะต้องใส่น้ำแข็งกินแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจะกินร้อนก็ได้นะคะแต่คุณแม่ชอบกินเย็นค่ะ นะคะอันนี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้แม่ก็จะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นกาแฟนะคะเป็นกาแฟค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเป็นกาแฟนะคะอันนี้จะมีส้มยูสุค่ะแล้วก็ต้องชงในน้ำร้อนเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาชงในน้ำร้อนเท่านั้นค่ะนะคะนี่ค่ะมันจะอร่อยนะคะอันนี้ดื่มตอนเช้าค่ะ เลมอนเบอรี่ดื่มระหว่างวันโกโก้ดื่มก่อนนอนแล้วก็ adding fiber ให้ดื่มก่อนนอนมันจะทำให้เราพุงยุบดีท็อกอ่ะเอาแก้วนี้ออกไปลูก อันนี้ออกไป
เมนู of the month ครับผม
จ้ะ อันนี้ที่ว่า700 บาท
ใช่ฮะ
ใช่ไหมลูกนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมอร่อยมากโกโก้นี่อร่อยมาก ชื่นใจแล้วก็ชาเลมอนเบอร์รี่นี่นะคะดื่มระหว่างวัน ก่อนที่เราจะรับประทานอาหารเนี่ยเราต้องดื่มอันนี้มันจะไปดักจับไขมันนะคะคุณผู้ชมเจ้าขามันจะไปดักจับไขมันค่ะ นี่ค่ะอันนี้700 บาท อันนี้เป็นเนื้อแกะใช่ไหมลูก อันนี้คือเนื้ออะไรอธิบายหน่อยคุณผู้ชมเขาจะได้รู้อันนี้คืออะไร แลม
อันนี้เป็นแรมครับ
อันนี้แลมแล้วนี่กินยังไงเทลงมาหรือยังไง
ใช่ครับเทแบบให้เป็นภูเขาไฟเลยครับ
เทเป็นภูเขาเอาทำหน่อยใช่ไหมทำไม่เป็นสาธิตหน่อยเลย
ก็จะประมาณนี้
เทให้คุณผู้ชมดูอ่ะตากล้องอินเสิร์ต
ก็จะเป็นเท
มันคือซอสใช่ไหมลูก มันคือซอสค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะมันคือซอสนะคะ
ครับ
งั้นอาจารย์มาอันนี้คงต้องใช้มีดมา อาจารย์มา แม่นั่งไม่ได้เลยมันยืนตักไม่ถึง เดี๋ยวลองนั่งดูว่าจะตักถึงไหมโอเค เอาละคุณผู้ชม
100 บาทได้สเต็กถึงสี่อย่างเลย
700 บาทอันนี้490อันนี้แต่อันนี้อร่อยมากคุณผู้ชมไม่เคยกินซี่โครงหมูทอดน้ำปลาที่อร่อยที่สุดแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเขาก็อร่อยมากอันนี้คือแกะใช่ไหมลูกแลมแปลว่าแกะใช่ไหมเดี๋ยวลองกินนะจริงๆมันต้องใช้มีดตัดเนาะ <laughs> คุณแม่ถนัดแบบว่าถนัดที่ว่าจะแบบเอาเข้าปากเลยนะเดี๋ยวดูสิ <laughs> มะเขือเทศยังอร่อยเลยค่ะ มันเปรี้ยวๆกินกับน้ำซอสที่ราดเนี่ย ที่สุด แล้วอันนี้คืออะไรอะลูกเนี่ย ส่วนไหน
อันนี้เป็นส่วนเนื้อครับ
อันนี้เป็นเนื้อค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นแกะอันนี้คือหมูมีหมู
หมูครับ
อร่อยมาก อร่อยฮะ โชคดีพี่ มีความสุขมากเลยยังกับอยู่ในสวรรค์เลย
เจอแต่ในทีวี
<laughs> คุณผู้ชมต้องมาให้ได้แพนโดล่า ไม่ใช่แค่สถานที่สวยอย่างเดียวอย่างกับอยู่ในสวรรค์นะแต่ว่ามันคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเพราะว่าเขาใช้เวลาสร้างแค่5 เดือน แล้วเขาเพิ่งเปิดได้2 เดือนคุณแม่ก็เลยมาเจิมเลยพาคุณผู้ชมมาเที่ยวอาหารอร่อยมากและตรงกลางคือมันบดใช่ไหมลูก
ใช่ครับ เห็ดทัฟเฟิลครับ
เห็ดทัฟเฟิลด้วยเห็ดทัฟเฟิลโลเป็นแสนนะคุณผู้ชม อร่อย มันบดที่นี่อร่อยที่สุดในโลกเลยอ่ะ อันนี้คือหมูใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เนื้อบ้างใช่ไหมอันไหนเนื้อ
ส่วนอันนี้ฝั่งนี้เป็นหมูครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นเนื้อไก่ครับ
เดี๋ยวลองกินเพราะว่าลูกน้องฉันเนี่ยเขาเป็นอิสลามเขากินไม่ได้ไงแม่จะแบ่งเนื้อกับ ไอ้ แลมให้เขาอ่ะลูกรับหน่อยเลยลูกรักให้เขาเป็นอิสลามเขากินไม่ได้ อันนี้เป็นไก่อันนี้เป็นเอาอันนั้นมาเอาไก่ให้อันหนึ่ง ให้ลูกน้องกินลูกน้องสำคัญเพราะเป็นคนขับรถพาแม่มาถ้าไม่มีเขาแม่มาไม่ได้นะรู้ป่ะลูก
ครับยินดีเลยครับ
ต้องเขาเนี่ยเป็นกำลังหลักสำคัญเลยที่พาแม่มา
แพนโดล่ายินดีต้อนรับ
คุณผู้ชมมาให้ได้จะมีความสุขเหมือนคุณแม่ลีน่านะชีวิตคุณแม่วาสนาดีนะ64 ปีคนแก่คนอื่นนะเขานอนติดเตียงแล้วนะแต่คุณแม่เนี่ยโชคดีแต่ไปไหนก็ได้ไปวันนี้เนี่ยมาเยือนตรงเนี้ยภูมิใจแทนเจ้าของเขาเขาลงทุนไป100 กว่าล้านนะคุณผู้ชมแต่ที่สำคัญคือสร้างแค่5 เดือนแล้วก็เพิ่งเปิดได้2 เดือนแล้วก็สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศเลย แล้วอาหารเขาก็อร่อย หมูก็อร่อยไม่มีกลิ่นสาบหมูเลยแล้วก็หอมนุ่ม แล้วเฉพาะมันเขาเนี่ยผสมเห็ดทัฟเฟิลอ่ะ มันอร่อยมาก นี่คุณผู้ชมมันเขาอร่อยมาก นั่นนี่คืออะไรอ่ะลูก
อันนี้เป็นเห็ดครับเอาไปย่างครับในเตา
เห็ดย่าง
ใช่ครับ
มันเนิบ
เห็ดเลยครับ
มาให้ได้ แพนโดร่าเขาใหญ่ เขาเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มกลางคืนจะมี top bar rooftop พอแต่คุณแม่จะกลับไม่ทันเพราะต้องไปถ่ายที่อื่นต่อนะฮะคุณผู้ชมอาหารเขามีหลาย หลายเมนูแต่สั่งแค่2 อย่างเพราะว่าเช้านี้กินมา3 ที่แล้ว นะคะคุณผู้ชมกินมา3 ที่แล้วก็ เดี๋ยวจะต้องไปต่อแล้วก็สั่งที่มันเป็น signature ของเขาไม่แพงอร่อยที่สุดในโลกสถานที่สวยที่สุดในโลก ใครที่สนใจอย่างแม่กินอย่างเนี้ยนี่มื้อที่3แล้ว ต้องมีหลังจากกินอาหารต้องกินพวกนี้มันจะไปดักจับไขมันเผาผลาญไขมันไม่งั้นแม่กินอย่างเงี้ยแม่จะอ้วนเลยแหละเพิ่มเป็นร้อยๆกิโลแต่ว่าแม่ต้องใช้ตัวช่วยพวกนี้นะคะระหว่างวันเนี่ย ดื่มตัวนี้แหละ เลมอนเบอร์รี่ โอ้โหสดชื่น ดื่มกาแฟตัวนี้เลยค่ะคุณผู้ชม อร่อยมีกลิ่นส้มยูสุ กลางคืนก่อนนอนกินโกโก้นี่เลยค่ะมีคาโมไมล์ หอมอร่อยนี่ค่ะมีวิตามินเยอะจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าตัวโกโก้ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขามีส่วนผสมของผงโกโก้ผงข้าวโอ๊ตโปรตีนจากถั่วลันเตาโพดีเรตโตสแล้วก็นมผงขาดมันเนยนะคะอินูลีนแล้วก็ฟุตโตโอริแคคคารายและผงข้าวกล้องคั่วผงข้าวกล้องหอมแดงงอกแอลคาร์นิทีนแอลคาเทตแล้วก็แอลฟีนีนอะลามีนสารสกัดจากถั่วขาวสารสกัดจากกระบองเพชรสารสกัดจากโกจิเบอรี่แล้วก็ผงคาโมไมล์วิตามิน B1 B6 500 ไม่ขายขาย300ส่งฟรี4กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง 2,000 ส่งฟรีสนใจโทรมาเลย 0816304622 หรือ Line ID @leena.gang สแกนเลยค่ะ เห็น QR code ตรงนี้ไหมคะเป็น Line QR code ค่ะส่วนอันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขา S Drink Lemon Berry S ย่อมาจาก slim slim แปลว่าผอม drink แปลว่าดื่มเลมอนเบอร์รี่ก็คือชามะนาวผสมตระกูลเบอร์รี่มีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่500ไม่ขายขายเพียง200นะคะ5กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170 บาทคุณผู้ชมไม่ต้องไปลงทุนเป็น10ล้านเหมือนคุณแม่ลงทุนแค่ 2,000 บาทขายหมดได้ 6,000 กำไร 4,000 นะคะเอาจากคุณแม่เป็นขายคุณแม่ขายส่ง ส่วนอันนี้นะคะคือตัวนี้เลยค่ะคุณผู้ชมตระกูลเบอร์รี่ก็คือไฟเบอร์นะคะมันจะทำให้พุงยุบดีท็อกล้างลำไส้นะคะก็จะมีตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะนะคะดื่มก่อนนอนค่ะนะคะโทรมาเลย 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ ID ไลน์นะคะ @leena.gang ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือ Slim Drink Frappuccino ค่ะก็คือ กาแฟนี่ผสมส้มยูสุนะคะคุณผู้ชมเจ้าขามันจะอร่อยมากกล่องหนึ่งมี12ซองหนึ่งจะมี15กรัมนะคะ500 บาทไม่ขายขายเพียงแค่200นะคะแล้วก็5กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นตัวแทนจำหน่ายลงทุนแค่ 2,000 ไม่ต้องลงทุนเยอะไปขายหมดกำไร 4,000 นะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่สนใจโทรมาเลย 0816304622 หรือ ID Line นะคะสแกนตรงนี้เลยค่ะ ID Line @leena.gang Line มี @leena.gang นะคะแล้วมาให้ได้อย่างแม่คุณจะมีความสุขเลยมันขึ้นสวรรค์เลยที่แพนดอร่าคาเฟ่เขาใหญ่สวัสดีค่ะ